ไปเอาไป
มันจับมันบ่ได้สิล่ะ
ไปจับจับให้มันได้ <laughs>
เอ้ยจังสี่แล้ว
เอาเอาเอาโอ้ยจับผู้ใจสีต่อยขึ้นสีหยอกมันนี่เว้ย เอาไปเอาอีกตัวหนึงไป อ่าไป เออ
ได้แล้ว
<laughs> ไปไปเอาได้ เออ
เออซอยมาไปอาบน้ำนี่ ยาว เท่ลงโลดน่ะนะ ระวังมันกัดนะ อีซอยปักซอย แย่งกันเด้อเดี๋ยวนี้ยิงก็ล้ม ยิงก็ล้ม ยิงก็ล้ม
เอาไปเอา
บาดอีแดงบาดนี้อยากไปบาดอีแดงอยากลง
เออน้องไปเออ
อย่านะ
เออ
เที่ยวมา หาว่าต่อคิวหา
เอาอีกตัวหนึงขึ้นแล้วเอาปล่อยบ้าน
หาสิมุดน้ำแล้วบาดนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เออ